หนังสือวะ หนังสือลงผิดช่อง กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เรามาพบกับ Oriental หรือความรุ่งเรืองแบบตะวันออกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูในเกมนี้มันจะอยู่ในค่ายของ PG Slot นะ เรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงมั่ง เกมเขาจะมี Y นะ อันนี้ก็คือ Y อันนี้จะเป็นสกูตเตอร์ ถ้าเกิดได้4ตัวเราก็จะได้ free spin แต่สกูตเตอร์มันจะเป็นคูณ2นะถ้าได้หลายอันมันก็จะเป็นคูณเพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นคูณค้างถ้าเกิดในฟรีอะ แต่ถ้าได้เพิ่มมันก็จะขยับเพิ่มให้ อันนี้ก็จะเป็นกรอบเงินปกติเลยถ้าเหมือนกัน3ตัว3ตัวแถวแรกนะก็จะเปลี่ยนเป็นกรอบทองแบบนี้ และถ้าเกิดมี3ตัวเนี่ย เปลี่ยนตรงกันกับกรอบทองก็จะเปลี่ยนเป็น Y ให้อย่างนี้ มาดูเลยว่าเป็นยังไงทุน1,300เดี๋ยวผมขอไปที่เบ็ด20เลย แต่ก่อนผมชอบเล่นมากเลยนะ แต่หลังๆก็แบบไปเล่นพวกเกมใหม่ๆ แล้วมีคนขอมาพอดีเลยมารีวิวให้ดูหน่อย10มาแถวแรก อ้าวอย่างนี้ลุ้นฟรีนะอย่างนี้ได้ลุ้นนะ มาไหมมาไหม มาหลายๆตัวเลย ขออีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้1 2 3รอบนี้ต้องเข้าแล้วมั้ง เอมาเหลือสกูตเตอร์ก็ได้ ต้องเข้าแล้วมันหลายทีแล้ว ไม่มายังได้ลุ้นอยู่ ขออีกตัวเดียว โอ้โห ไม่มา ถ้าหลอกแบบนี้บ่อยๆท้อเลยนะ โอ้โหคูณ4 มันต้องเข้าแล้วปะ ถ้าไม่เข้าจะซื้อเลยนะ โอ้ ไม่เข้าอ่ะ สงสัยต้องซื้อ ปะพร้อมลุย มาเยอะมาเยอะมาอีก มาอีกมาอีก ขออีกตัวขออีกตัว ขอแบบหลายๆแบบไหลปุยหลุยไป แบบนี้เลยนะหลายๆเลย เคหรือ10ไม่เข้า ถ้าอย่างนี้ จะเพิ่มคูณแล้วก็เพิ่มฟรีด้วยนะ เพิ่มการหมุน คิวมา ไหลหน่อยครับทุน 1,500 ครับผม ไหลหน่อยครับ หนังสือวะ หนังสือลงบิดช่อง อ่ะตอนนี้เราไม่ขาดทุนแล้วเรากำไรแล้ว โอ้โหส้มแถวแรกไม่มา มีแบบ ช็อตใหญ่ๆแบบให้แบบรู้สึกตื้นใจไหม มาดิโอ้โหไม่เข้าตัวแพงๆไม่เข้า โอเคนะถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เข้าดีมาก แต่ผมว่าข้างนอกไหลดีกว่าเยอะ เยอะเลยอ่ะดูดิ โห แต่ข้างนอกก็หลอกแล้วหลอกอีกดูดิมา3ตัวอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ ถ้าได้4ตัวเราจะได้ free spin เลยนะ8ทีถ้าจำไม่ผิด โอ้โห เอมา ผู้หญิง ผู้หญิงขอสักตัวหนึ่งผู้หญิง โอ้โห แล้วดูสกูตเตอร์ลงดิเขาก็ไม่ตามมาหน่อยข้างหลังก็ว่าง มาดิมาดิเข้าดีอยู่นะ ดูดิ โอ้โหเจสักตัวก็ได้ ขอสักหมื่นมา ขอสักหมื่น มันไหลไม่สุดนะ ปกติมันต้องมาต่อไปแล้วตัวรอหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้เราได้ตามเป้าเราแล้วนะ10,000เดี๋ยวผมขอไหลอีกแป๊บหนึ่งเผื่อเขาแจกอยู่10มา ไม่มา เอ โอ้โหสลับลงสลับ เจมา ส้มมีสมบัติลงมา โอ้โหผู้หญิงลงทีต้องการผู้หญิงอะไม่มา เดี๋ยวขอวัดใจอีกทีหนึ่ง สวย ไม่ว่ามันจะสตาร์ทที่คูณ8หรือคูณ10เนี่ย ถ้ามันลงดีๆอ่ะยังไงก็แพงนะผมบอกให้ ลงยังไงก็สวยยังไงก็แพง ขอแค่มันลง เคป่ะ เอาแหละเอาแหละมาสิ มาโอ้โหเสียดายน่าเป็นวายคู่ ไอ้พูดผิดน่าเป็นเจคู่ได้เปลี่ยนเป็นวายคู่ ไม่งั้นมีโอกาสเหมาหมดหน้าเลยอะ เป็นเรื่องแล้ว เจคู่ไหม อ้าวเคมาไหม ขอเคสักตัว โอ้โห แม่งโคตรขายฝันเลยดูดิ เห็นแล้วมันเขี้ยว คูณ18แล้วนะ free spin เรายังเหลือตั้ง7รอบ เคผู้ชายก็ได้ ผู้ชายมา ผู้ชายมา โอ้โห รอบนี้คูณเยอะแต่ดูดิ ยังแค่1,400อยู่เลยอะ ต้องมีไฮไลท์แล้ว ขอแบบช็อตประทับใจหน่อย เกินไปหัวหน้า ลงให้เดียนิดเดียหน่อย หนังสือหน้ามาจัด ขอหีบสักตัวขอหีบสักใบ เจคู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา มาดิมาดิ คิวมา คิวแถวแรกมา สวยงาม คิวมา คิวลงผิดมาลงช่องแรก หนังสือนะแถวแรกนะหนังสือนะ ถ้าหนังสือมานี่ ทะลุเป้าเลยนะดูดิ ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนทุน1,300บวกมา15,000ถือว่ากำไรสุดๆแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะ แล้วเรามาพบกันใหม่ EP หน้า Let's go.